บทที่เจ็ดสิบเจ็ด ติฏฐกร ครูทั้งหก กลางดึกคืนหนึ่งหลวงพ่อในป่ากับพระครูเจริญเดินทางไปยังดงพญาเย็น ภิกษุรัตตัญญูบอกท่านพระครูว่าที่ต้องไปยังป่าแห่งนั้นก็เพื่อจะให้ผู้ที่เป็นศิษย์ได้ฝึกตนจนชินกับความยากลำบาก และฝึกการอยู่อย่างไม่ขาดสติ เนื่องจากดงพญาเย็นเต็มไปด้วยภัยอันตรายนานาประการ หากขาดสติเมื่อใด เมื่อนั้นอาจได้รับพยันตรายถึงแก่ชีวิตได้ อย่าลืมนะ ถ้าไม่จำเป็น ไม่ต้องใช้คาถาย่นระยะทาง หลวงพ่อดำกำชับ ขณะเดินนำหน้าศิษย์ไปในความมืดสลัว ถ้าจำเป็นก็ใช้ได้ใช่ไหมครับ และผมจะทราบได้อย่างไร ว่าเมื่อไหร่จำเป็น เมื่อไหร่ไม่จำเป็น ลูกศิษย์พยายามจะยั่ว เอาไว้ให้อยู่ในดุลยพินิจของเธอก็แล้วกัน ถ้าเธอเห็นว่าจำเป็นก็ใช้ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ อาจารย์ตอบเสียงเรียบ ไม่ใส่ใจในคำยั่วเย้าของศิษย์ และผมต้องกราบเรียนให้หลวงพ่อทราบก่อนหรือเปล่าครับ จะได้ไม่พลัดกัน คราวนี้ท่านพระครูอยากรู้จริงๆ ไม่ต้อง เรารับรองว่าจะไม่พลัดกับเธอ ไม่ว่าเธอจะใช้คาถาหรือไม่ใช้ก็ตาม อ๋อ มีอีกอย่างที่เราจะบอก แต่ก่อนอื่น ตอบเรามาก่อนว่าสมเด็จโตท่านบอกอะไร ไว้ในตอนที่พบท่านที่ประเทศศรีลังกา หลวงพ่อทราบด้วยเหรอครับว่าผมได้พบกับท่าน ทำไมเราจะไม่รู้ล่ะ อะไรบ้างที่เกี่ยวกับเธอ แล้วเราไม่รู้ คนที่จะมาเป็นศิษย์เรา เราต้องรู้จักเขาดี รู้อดีตชาติและปัจจุบันชาติของเขา ฉะนั้นจึงไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับเธอแล้วเราไม่รู้ ถ้าเช่นนั้นหลวงพ่อก็รู้ว่าสมเด็จโตท่านบอกอะไรผมไว้ ในเมื่อหลวงพ่อรู้แล้วทำไมมาถามผมล่ะครับ ที่ถามเพราะต้องการทบทวนความจำให้เธอนั่นต่างหาก อย่ามัวพิรี้พิไร ตอบมาเสียดีๆว่าท่านบอกอะไร ท่านบอกหลายเรื่องครับ หลวงพ่ออยากทราบเรื่องไหน ผมจะได้ตอบให้ตรงจุด ไม่เช่นนั้นหลวงพ่อก็จะหาว่าผมพูดอ้อมค้อม ท่านบอกเธอใช่ไหมว่าคิดถึงท่าน ท่านก็คิดถึงเรา นี่แหละที่เราต้องการ ให้เธอจำและนำไปใช้ในยามคับขัน หมายความว่าเมื่อถึงคราวคับขัน สมเด็จโตท่านจะมาช่วยผม ถ้าผมคิดถึงท่านอย่างนั้นใช่ไหมครับ และหลวงพ่อจะไม่ช่วยผมหรอครับในเมื่อหลวงพ่อกับผมเดินทางไปด้วยกัน หรือว่าหลวงพ่อคิดจะทอดทิ้งผม ผมยังไม่แก่งกล้าพอที่จะเดินไปในป่าดงพญาเย็นแต่เพียงผู้เดียวนะครับ หากถูกทอดทิ้ง ผมก็มอดม้วยมรณาชีวาวายแวบเป็นปลาแปบปิ้งอย่างแน่นอน ท่านใช้สำนวนที่ใช้มาจนชิน อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้เลย เราไม่ทอดทิ้งศิษย์หรอกนะ เพียงแต่จะสอนให้เธอรู้วิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ให้ทันท่วงทีเท่านั้นเอง ที่สมเด็จโตท่านพูดว่า คิดถึงท่าน ท่านก็คิดถึงเรา มีความหมายลึกซึ้งมาก ให้เธอจำไว้ว่าครูบาอาจารย์ ท่านจะไม่ทิ้งศิษย์ โดยเฉพาะครูอาจารย์ที่เป็นพระอริยเจ้า เธอโชคดีที่มีโอกาสได้ฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์ของพระอริยเจ้าทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จโต หรือหลวงพ่อสด หรือหลวงพ่อเดิม พูดยังไม่ทันจบ ท่านพระครูก็ต่อให้ว่า หรือหลวงพ่อดำ เอาเถอะ จะหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่ ขอให้เธอคิดถึงท่าน แล้วท่านจะช่วยเธอได้ ส่วนจะคิดเรื่ององค์ไหนนั้น ให้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เมื่อถึงเวลาเธอจะรู้เองว่า ควรจะคิดถึงหลวงพ่อองค์ไหน ภิกษุรัตตัญญูพูดเป็นปริศนาผมเห็นจะต้องคิดถึงหลวงพ่อดำก่อนองค์อื่น แน่นอน อย่าเพิ่งพูด ในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ความแน่นอนที่แท้คือความไม่แน่นอน เอาละ เราขอไว้เท่านี้ก่อนแหละ สิ่งสำคัญที่สุดในการเดินป่า คือต้องมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา อย่าอยู่อย่างขาดสติแม้นาทีเดียว แล้วคืนนี้ผมจะได้นอนไหมครับเธอยังห่วงเรื่องนอนอีกหรือ จะว่าห่วงก็ไม่ใช่ จะว่าไม่ห่วงก็ไม่เชิงครับ ผมเป็นมนุษย์เดินดินกินข้าว ก็ต้องห่วงสังขารเป็นธรรมดา เพราะผมยังต้องใช้เขา แล้วเขาก็ไม่ใช่เครื่องจักรเครื่องกลอะไร แม้เครื่องจักรเครื่องกลยังต้องพักเครื่องบ้างที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าผมเป็นคนงกนอนนะครับ โยมยายไม่สอนอย่างนั้น จะว่าไปแล้วที่ผมได้ดิบได้ดีมาจนทุกวันนี้ ก็เพราะโยมยายสอนไว้ดี ท่านยกความดีให้โยมยายสุดที่รัก ตัวเธอก็รักดีด้วยนั่นแหละ ถ้าเธอไม่รักดีแล้ว ถึงคนอื่นจะสั่งสอนอย่างไร ก็เอาดีไม่ได้ ตามคำสอนเกี่ยวกับเรื่องกรรมในพุทธศาสนานั้น แต่ละคนมีกรรมเป็นของของตน กรรมดีกรรมชั่ว ตัวเองทำให้ตัวเอง เวลาเธอสวดมนต์ทำวัดเย็น เธอต้องพิจารณาใช่ไหม ที่เรียกว่าอภินหปัจเจเวก ไหนลองบอกมาสิว่า อภินหปัจเจเวกข้อที่ห้ามีอะไรบ้าง กัมมัสโกมหิ เรามีกรรมเป็นของของตน กัมมทายาโท เราจะต้องรับผลของกรรม กัมมโยนี เรามีกรรมนำมาเกิด กัมมพันธุ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์พวกพ้อง กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เรากระทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปกังวา เป็นบุญหรือบาป ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราต้องรับผลของกรรมนั้น ภิกษุวัยสี่สิบห้าว่าอย่างคล่องปาก นี่แหละคือสิ่งที่บรรพชิตและคฤหัสถ์พึงพิจารณาเนืองๆ โดยเฉพาะท่อนสุดท้ายที่ว่า ยังกัมมังกลิสามิ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสะ ทายาโทภวิสามิ ตรงนี้แหละที่ย้ำเตือนว่าเราทำกรรมดีกรรมชั่ว เราต้องทำให้ตัวเอง ไม่มีใครมาทำให้เรา เมื่อเราเป็นผู้ทำ เราก็ต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ด้วยตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นผลดีหรือผลชั่ว พระพุทธเจ้าทรงมีพระปัญญาลึกซึ้งมาก ทรงมองเห็นอย่างทะลุปรุโปร่งถึงเหตุปัจจัยในธรรมชาติ สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนเป็นเรื่องของเหตุปัจจัย ในธรรมชาติทั้งสิ้น ไม่ได้เอามาจากฟากฟ้า ป่าหิมพานต์ที่ไหน ธรรมะก็คือธรรมชาตินั่นเอง น่าเสียดายที่ผมเกิดห่างจากพระพุทธองค์ตั้ง สองพันห้าร้อย กว่าปี หากเกิดใกล้เคียงกับพระองค์ก็คงเข้าใจหลักธรรมคำสอนได้ลึกซึ้งกว่านี้ หลวงพ่อล่ะครับ ห่างจากพระพุทธองค์กี่ปี ท่านพระครูพยายามที่จะพิสูจน์ให้รู้แน่ว่า ภิกษุรัตตัญญูองค์นี้จะใช่พระอุตระหรือไม่ หากท่านตอบว่า สองร้อย ปีก็แสดงว่าใช่ จะกี่ปีไม่สำคัญ สำคัญที่ความสนใจต่างหาก คนเขาไม่สนใจต่อให้เกิดร่วมสมัยกับพระองค์ เขาก็ไม่ยอมรับนับถือ ไม่เลื่อมใสศรัทธา ที่เรียกว่า ติฏฐกระนั่นแหละ ติฏฐกระแปลว่าเจ้าลัทธิเหรอครับ ถามศิษย์ด้วยไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน ถูกแล้ว อาจารย์ตอบโดยไม่ต้องหันมามอง ผมเคยได้ยินชื่อเจ้าลัทธิหกคนที่ใครๆก็พากันเรียกว่า ครูทั้งหกคนเหล่านี้เป็นเจ้าลัทธิร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้า แต่ไม่เลื่อมใสในพระพุทธองค์ เพราะเป็นผู้ดิ่งในความคิดของตน พวกเขาจึงต้องพลาดโอกาสอันดีไปอย่างน่าเสียดาย แบบนี้ต้องเรียกว่าใกล้เกลือกินด่างใช่ไหมครับ ก็คงจะอย่างนั้น แต่ว่าเธอรู้หรือไม่ว่า ครูทั้งหกมีใครบ้าง ในพระไตรปิฎกก็บอกไว้ เธอเคยอ่านหรือเปล่า เคยครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าอยู่เล่มที่เท่าไร จำได้แต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงระบุนามคณาจารย์ทั้งหกคน และทรงแสดงให้เห็นว่า แต่ละคนมีความคิดเห็น แต่ละคนมีความเห็นผิดอย่างไรบ้าง ถ้าผมจำไม่ผิด ติฏฐกระคือครูทั้งหกได้แก่ ปุรณกัสสปะ มัคคลิโคสาร อชิตะกัมพล ปกุฏกัจจยนะ สัญชัยเวลัฏฐบุตร และนิครนนาตบุตร ผมตอบถูกหรือเปล่าครับ ก็ไม่ผิดนี่นะ แล้วเธอรู้ไหมว่าในบรรดาครูทั้งหกที่กล่าวมาเนี่ย ใครมีบทบาทเกี่ยวกับพระพุทธองค์มากที่สุด นิครนนาตบุตร ใช่หรือเปล่าครับ เธอมีเหตุผลอันใดจึงกล่าวเช่นนั้น เหตุผลก็คือนิครนนาตบุตร หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามหาวีระ นั้นเป็นศาสดาของศาสนาเชน คอยแข่งดีแข่งเด่นกับพระพุทธองค์มาโดยตลอด เคยส่งนางจินจมานวิกามาใช้แผนทำลายพระพุทธศาสนา บังเอิญไม่สำเร็จ มิฉะนั้นชาวโลก คงไม่รู้จักศาสนาของพระสมณโคดม บาปกรรมที่นางกระทำยังผลให้นางถูกธรณีสูบในวันนั้นทีเดียว วันที่นางคิดว่าชนะแล้ว หลังจากที่ใช้เวลาถึงเก้าเดือน สร้างสถานการณ์เพื่อหลอกให้คนเชื่อ ไม่มีใครทำลายพระพุทธศาสนาได้ เพราะพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์บริสุทธิ์หมดจด ไม่มีใครมาทำให้แปดเปื้อนได้ ในอนาคตจะมีนักบวชพวกหนึ่ง ที่พยายามตั้งตนเป็นศาสดา แข่งกับพระพุทธเจ้า แล้วก็จะมีพวกมิจฉาทิฏฐิ ยอมตนเป็นสาวก พวกเขาต้องการจะครองโลก เพราะอำนาจของโลภะ และวิชาชักนำไป แต่ในที่สุดเขาก็จะไปไม่รอด เมื่อกรรมของเขาปรากฏก็จะทุกข์ทนหม่นไหม้ ร้อนรนกระวนกระวาย จนหาความสุขไม่ได้เลย นี่เป็นวิบากกรรมในชาตินี้ แล้วชาติหน้าเขาจะเป็นอย่างไรครับ ผมหมายถึงว่าเมื่อเวลา ลับดับชีพแล้ว เขาจะต้องไปชดใช้กรรมอีกหรือไม่ กรรมที่ทำกับพระพุทธศาสนารุนแรงพอๆกับอนันตริยกรรมเชียวนะ เพราะฉะนั้นผู้กระทำจะต้องได้รับกรรมในชาตินี้ ชาติหน้าและชาติต่อๆไป จนกว่าจะชดใช้กรรมหมด แสดงว่ากรรมนั้นเป็นทั้งทิฏฐธรรม เวทนียกรรม อุปัชชเวทนียกรรม และอปราปริยเวทนียกรรม เลยเหรอครับ แล้วโอกาสที่จะเป็นอโหสิกรรมมีไหมครับ มี แต่โอกาสที่ว่านั้นเป็นไปได้ยากมาก กล่าวคือจะกลายเป็นอโหสิกรรมได้ ในกรณีเดียวคือบุคคลนั้นจะต้องเจริญอริยมรรคมีองค์แปด กระทั่งบรรลุพระนิพพาน กระนั้นจึงจะกลายเป็นอโหสิกรรม ถ้าเช่นนั้นก็แทบไม่มีโอกาสเลยนะสิครับ เพราะการที่คนมิจฉาทิฏฐิจะมาเจริญอริยมรรคมีองค์แปดนั้นเป็นเรื่องยากมาก ยากกว่าเข็นครกขึ้นเขา ยากกว่างมเข็มในมหาสมุทรหลายร้อยเท่า ผมว่าคนที่ทำกรรมหนักถึงปานนี้ ไม่น่าจะบรรลุพระนิพพานนะครับ หนักกว่านี้ก็ยังมีนะ แล้วเขาก็มีโอกาสที่จะบรรลุพระนิพพานได้ ในอนาคต อย่าลืมว่า คนเราไม่ได้ทำกรรมดีอย่างเดียว หรือกรรมชั่วอย่างเดียว แต่จะทำกรรมดีบ้าง กรรมชั่วบ้าง ปะปนกันไป อย่างพระเทวทัต ถึงท่านจะทำอนันตริยกรรมถึงสองอย่าง คือทำร้ายพระพุทธเจ้า จนถึงพระโลหิตห่อขึ้น และยังส่งให้แตกกัน ท่านต้องชดใช้กรรม ในนรก อเวจีนานแสนนาน ถึงขณะนี้ท่านก็ยังอยู่ในอเวจี แต่เมื่อท่านพ้นกรรมจากนรกอเวจีแล้ว ท่านก็จะได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า คือท่านไม่ได้บรรลุพระนิพพานอย่างเดียว แต่ได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าอีกด้วย เพราะอานิสงส์ที่ถวายชีวิตเป็นพุทธบูชา ตอนถูกธรณีสูบลงไปถึงคอ ท่านเกิดสำนึกบาปได้ จึงกล่าวคำบูชาพระพุทธเจ้า และขอถวายชีวิตเป็นพระพุทธบูชา จากนั้นธรณีก็สูบท่านจมหายไป แต่ข้อเรียกร้องของท่านที่เรียกว่าวัตถุห้าประการนั้น ยังมีอิทธิพลต่อบรรพชิต และคฤหัสถ์มาจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะเรื่องการกินอาหารมังสวิรัตินั้น มีคนนำมาปฏิบัติกันมาก เพราะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเรื่องของพระพุทธองค์ทรงบัญญัติขึ้นมาเธอจำได้หรือเปล่า วัตถุห้าประการที่พระเทวทัตทูลจากพระพุทธเจ้ามีอะไรบ้าง คราวนี้อาจารย์ต้องการทดสอบความรู้ของศิษย์ จำได้ครับ อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่เจ็ด แต่หน้าที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วครับ ตอนผมเป็นเด็ก ผมชอบเกโรงเรียน เลยเรียนไม่ทันเพื่อน แต่ความจำดีมาก ถูกครูด่าอย่างไรผมจำได้หมด อย่างเช่นเวลาครูสอน ผมก็ไม่รู้เรื่องที่ครูกำลังสอนอยู่ในหนังสือหน้าไหน เลยถามขึ้นว่าอยู่หน้าอะไรครับ ครูตอบทันทีว่าหน้าโง่ ตั้งแต่นั้นมาผมไม่ถามอีกเลย แล้วก็ไม่เรียนด้วย แล้วก็จำมาจนบัดนี้ ไหนบอกมาซิว่าวัตถุห้าประการมีอะไรบ้าง อาจารย์ถามอีกศิษย์จึงตอบเป็นการเป็นงานว่า ข้อหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายพึงถือการอยู่ป่าเป็นวัตรตลอดชีวิต รูปใดอาศัยบ้านอยู่ รูปนั้นพึงต้องโทษสองข้อ ภิกษุทั้งหลายพึงเที่ยวถือบิณฑบาตเป็นวัตรตลอดชีวิต รูปใดยินดีกิจนิมนต์ รูปนั้นพึงต้องโทษ ข้อสาม ภิกษุทั้งหลายพึงถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตรตลอดชีวิตรูปใดยินดี คหบดีจีวร รูปนั้นพึงต้องโทษข้อสี่ ภิกษุทั้งหลายพึงถือการอยู่โคนไม้เป็นวัตรตลอดชีวิต รูปใดเข้าอาศัยที่มุงบัง รูปนั้นพึงต้องโทษ ข้อห้า ภิกษุทั้งหลายไม่พึงฉันปลาและเนื้อตลอดชีวิต รูปใดฉันปลาและเนื้อ รูปนั้นพึงต้องโทษ นี่คือวัตถุห้าประการครับ แล้วพระพุทธองค์ทรงอนุญาตหรือไม่ อาจารย์ถามอีก ศิษย์ก็ตอบเป็นการเป็นงานอีกว่า ครั้นพระเทวทัตทูลขอวัตถุห้าประการดังกล่าวนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคไม่ทรงกล่าวอนุญาต ขณะเดียวกันก็ไม่ทรงกล่าวห้าม พระองค์เพียงแต่รับสั่ง กับพระเทวทัตว่า ขอให้เป็นไปตามความปรารถนาของภิกษุ กล่าวคือรูปใดปรารถนาจะถืออยู่ป่าเป็นวัดก็ทำได้ หรือรูปใดปรารถนาจะอยู่บ้าน ก็ไม่ถือว่ามีโทษ ข้อสอง ข้อสามทำนองเดียวกัน ส่วนข้อสี่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า พระองค์อนุญาตโคนไม้เป็นเสนาสนะ แปดเดือน และข้อสุดท้าย พระองค์อนุญาตปลาและเนื้อที่บริสุทธิ์ โดยส่วนสามคือ ไม่เห็นไม่ได้ยิน ไม่รังเกียจ พระผู้มีพระภาครับสั่งว่าอย่างนี้ แต่พระเทวทัตคิดว่า พระพุทธองค์ไม่ทรงอนุญาตวัตถุห้าประการที่ตนขอ จึงไปประกาศแก่เหล่าภิกษุว่า ตนทูลขอวัตถุห้าประการ แต่พระผู้มีพระภาคไม่ทรงอนุญาต และแม้แต่ว่าพระองค์ไม่ทรงอนุญาต พวกตนก็จะสมาทานประพฤติตามวัตถุห้าประการนี้ เพื่อแสดงถึงความเป็นผู้มักน้อย เมื่อพระเทวทัตประกาศเช่นนี้ ประชาชนทั้งหลายมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้าง ประชาชนทั้งหลายก็แบ่งออกเป็นสองพวกครับ คือพวกที่ไม่มีศรัทธา ไม่เลื่อมใส เพราะไร้ปัญญา ก็พากันพูดว่า พวกพระเทวทัตเป็นผู้มักน้อย ส่วนพระสมณโคดมเป็นผู้มักมาก แต่พวกที่มีศรัทธาเลื่อมใส ซึ่งเป็นพวกฉลาด มีปัญญาต่างพากันเพ่งโทษพระเทวทัตว่าเป็นผู้ทำลายสงฆ์ จึงพากันไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า พระเทวทัตพยายามทำลายสงฆ์ พระพุทธองค์ตรัสถามพระเทวทัตว่าจริงหรือไม่ พระเทวทัตทูลตอบว่าจริง พระผู้มีพระภาคผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาคุณ ทรงห้ามไม่ให้พระเทวทัต กระทำเช่นนั้น พระองค์ตรัสว่า อย่าเลยเทวทัต เธออย่าชอบใจการทำลายสงฆ์ เพราะการทำลายสงฆ์มีโทษหนักนัก ผู้ใดทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกัน ย่อมประสบโทษทั้งกัป ย่อมไหม้ในนรกตลอดกัป แต่พระเทวทัตดื้อดึง ไม่เชื่อฟังพระพุทธองค์ จึงต้องลงอเวจี แต่ก็ยังดีนะครับ ที่ท่านยังมีโอกาสจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ในอนาคต เออ หลวงพ่อไม่รู้สึกเหนื่อยบ้างเหรอครับ ที่เดินไปพูดไปอย่างเนี้ย เธอเหนื่อยแล้วใช่ไหมล่ะ อาจารย์ถามอย่างรู้ทัน ครับ แต่พอทนได้ หลวงพ่อล่ะครับ รู้สึกเหนื่อยบ้างไหมครับ เราพ้นจากความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามานานนักหนาแล้ว คือคำตอบของภิกษุรัตตัญญูองค์นั้น บทที่เจ็ดสิบแปดม